สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกแล้วก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับไม่ใช่คนแสดงแน่นอนนะครับคือมีคนเนี่ยประสบพบเจอมาจริงๆนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กผู้หญิงคนคนหนึ่งเนี่ยเกือบจะต้องเสียชีวิตหรือว่าชะตาชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ หรืออาจจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครบางคนหรือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็มีสติเข้าไว้เหมือนกับเธอคนนี้นะครับณวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันสอง นะครับรัฐเซาท์แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับมีเพื่อนรักอยู่สองคนชื่อว่าคาร่าแล้วก็แฮตเตอร์อายุ สิบห้า ปีเท่ากันกำลังคุยกันประมาณว่าจะไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่หน้าที่บ้านแฮตเตอร์นะครับก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยจะไปว่ายน้ำที่ทะเลสาบที่อยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากบ้านของแฮตเตอร์นั่นเองแฮตเตอร์เนี่ยก็เลยตัดสินใจโทรหาแม่ของตัวเองว่ามีอะไรให้ทำหรือเปล่าเพราะว่าแม่เนี่ยอยู่ข้างนอกแม่ก็บอกว่าเอาไม่มีอะไรมากลูกแค่รดน้ำต้นไม้หน้าบ้านก็พอแล้วซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยอยู่ในชุดนอนกันอยู่คาร่าเนี่ยก็เลยตัดสินใจบอกแฮตเตอร์ว่างั้นเอานี้เธอเนี่ยไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวฉันจะไปรดน้ำต้นไม้พอเธออาบน้ำเสร็จอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำต่อพอฉันอาบน้ำเสร็จและเราสองคนเนี่ยจะได้ไปทะเลสาบด้วยกันเลยพอทั้งสองคนนี้เนี่ยตกลงปรงใจกันได้แล้วเนี่ยก็ทำตามที่นัดแนะกันไว้นะครับในตอนที่คาร่าเนี่ยกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ก็สังเกตเห็นรถคันนึงเนี่ยที่แล่นขับผ่านไปก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีพิรุธพิลาอะไรนะครับจนกระทั่งรถคันนี้เนี่ยวกวนกลับมาแล้วมาจอดหน้าบ้านของแฮตเตอร์แล้วก็มีชายคนนึงเนี่ยเดินลงมานะครับมาถามคาร่าว่าไอ้หนูแม่อยู่บ้านหรือเปล่าพ่ออยู่บ้านหรือเปล่าซึ่งคาร่าเนี่ยก็บอกว่าอ๋อนี่ไม่ใช่บ้านหนูบ้านของเพื่อนหนูชื่อว่าแฮตเตอร์ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ถามต่อเลยว่างั้นเหรอหนูแล้วบ้านของแฮตเตอร์เนี่ยมีพ่อแม่อยู่หรือเปล่าคาร่าเนี่ยก็ตอบชายคนนี้ว่าอ๋อไม่อยู่อยู่กันสองคนแม่ของแฮตเตอร์เนี่ยออกไปข้างนอกอ๋องั้นเหรอหนูคืองี้น้าเนี่ยมีนิตยสารที่อยากจะเอาให้แม่ของแฮตเตอร์ดูหน่อยอ่ะหนูช่วยฝากเอาไปให้แม่ของแฮตเตอร์หน่อยได้ไหมซึ่งคาร่าเนี่ยก็ตอบตกลงเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรไงดูท่าทางผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้น่ามีพิรุธหรือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาแต่งตัวก็เป็นดูเหมือนกับเซลแมนขายนิตยสารปกติอะไรอย่างเงี้ยเธอก็เลยตอบตกลงโดยทันทีแต่ทว่าสิ่งที่เธอคิดนั้นมันทำให้เธอตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเลวร้ายสุดๆเลยแหละครับนั่นก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเดินเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆคาร่าเนี่ยเริ่มรู้สึกเอะใจแล้วว่าเทำไมมันเดินเข้ามาเรื่อยๆวะถ้ามึงจะเอานิตยสารมาให้เนี่ยมึงก็ยื่นมาก็ได้ทำไมมึงเดินมาดุ่มๆเดินเข้ามาวะแต่ไม่ทันคิดละครับเพราะว่าไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยมันควักปืนออกมามือนึงมันถือนิตยสารอยู่แต่อีกมือนึงเนี่ยมันถือปืนอยู่และเอาปืนเนี่ยจ่อคอของคาร่าแล้วก็ผลักคาร่าเนี่ยไปที่รถแล้วก็บอกว่ามึงโหวกเวกโวยวายนะกูยิงแม่งเลยนะโอเคไหมซึ่งคาร่าก็โอเคตกใจก็เดินไปแล้วมันน่ะก็ผลักคาร่าไปที่เบาะหลังซึ่งเบาะหลังของมันน่ะมันจะมีกล่องพลาสติกใบใหญ่มันเนี่ยก็เลยให้คาร่าเนี่ยไปอยู่ในกล่องนั้นแล้วมันก็ขับรถออกมาเลยพอผู้ชายคนนี้เนี่ยขับออกมาได้ประมาณสิบห้านาทีเนี่ยมันก็ลงมาจากรถแล้วมันก็แกะฝาพลาสติกออกแล้วก็บอกกับคาร่าว่าฉันจะมัดมือมัดเท้าและอุดปากเธอไว้นะและเธอห้ามร้องนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าฉันมีปืนถ้าเธอร้องเมื่อไหร่ฉันจะยิงหัวเธอให้กระจุยเลยนะโอเคไหมซึ่งคาร่าก็ตอนนั้นยอมรับว่าตกใจเอามากๆแล้วก็รู้สึกว่าต้องทำตามมันอะไม่งั้นมันจะยิงอะไรเงี้ยก็ต้องทำตามมันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยอมเชื่อฟังมันอย่างโดยดีนะครับแล้วมันก็โอเคปิดฝากล่องไว้แล้วก็ขับรถมาอีกพอขับรถมาอีกสักพักหนึ่งมันก็ลงมาจากรถอีกละและคราวนี้เนี่ยมันก็ไปบอกกับคาร่าว่าเธอห้ามส่งเสียงดังฉันจะเอาเธอเนี่ยลงจากรถก็คือเอากล่องเนี่ยลงจากรถแล้วให้คาร่าเนี่ยอยู่ในกล่องนั้นห้ามโวกเวกโวยวายเสียงดังห้ามทำอะไรทั้งนั้นแล้วมันก็ลากกล่องนี้เนี่ยลากไปเรื่อยจนไปถึงห้องห้องนึงที่คาร่ารู้สึกว่ามันเงียบสงัดแล้วมันอ่ะเปิดฝาออกแล้วก็เอาคาร่าเนี่ยออกมาจากกล่องพลาสติกแล้วก็แก้มัดมือมัดเท้าแล้วก็เอาที่อุดปากออกแต่มันก็ยังขู่คาร่าว่าห้ามออกไปไหนห้ามส่งเสียงดังอยู่ตลอดเวลาซึ่งคาร่าเนี่ยดูรอบๆบริเวณแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ของไอ้โจรคนนี้แหละคือในณจุดๆนี้เนี่ยผมต้องขอชมเลยว่าคาร่าเนี่ยเธอมีสติสตังดีพอสมควรนะครับเธอเนี่ยพยายามที่จะจำรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับไอ้คนนี้แหละไอ้คนร้ายนี่แหละว่ามันชื่ออะไรคาร่าเนี่ยก็เลยไปดูซองพัสดุที่อยู่บนหลังตู้เย็นเกี่ยวกับการนัดพบหมอหรือใบนัดแพทย์ของไอ้คนร้ายคนนี้หรือว่า serial number ที่ติดอยู่ในกล่องที่มันเอาคาร่าเนี่ยขังไว้นั่นเองอะไรอย่างเงี้ยพอคาร่าจำรายละเอียดได้คร่าวๆแล้วเนี่ยคาร่าก็เริ่มชวนมันคุยชวนมันคุยสัพเพเหระกันเลยละครับนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับซึ่งมันก็พูดดีนะเออแปลกเฮ้ยคนร้ายปกติเนี่ยมันจะบอกเฮ้ยมึงอย่ามาพูดกับกูมึงนั่งเงียบๆดิไม่ก็ชวนคุยกันคุยกันสัพเพเหระเหมือนกับญาติคุยกันยังไงอย่างนั้นมึงจับกูมาขังแล้วมึงก็คุยกับกูดีเนี่ยนะตบหัวแล้วลูบหลังนี่หว่าและคาร่าเนี่ยก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากการพูดคุยกับไอ้โจรคนนี้ว่ามันอ่ะเป็นทหารเรือเก่าแต่ได้รับการปลดประจำการมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่น่าแปลกเนี่ยนั่นก็คือไอ้โจรคนนี้เนี่ยมันถามคาร่าว่าพ่อแม่คาร่าเนี่ยชื่ออะไรคาร่าเนี่ยเคยมีแฟนหรือเปล่าเคยมีประสบการณ์ทางเพศหรือว่าเคยแบบเอ่อบะบะโอบะบะกับใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จดคำตอบหรือว่าจดข้อมูลเนี่ยใส่สมุดของมันพอผ่านไปสักพักคาร่าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ามันไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกที่จะลักพาตัวผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยมาคุยกันสองต่อสองที่อพาร์ตเมนต์ของผู้ชายมันไม่มีหรอกมันจะทำมาเพื่ออะไรมันจะทำไปทำไม ก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับก็คือคาร่าเนี่ยโดนข่มขืนจากไอชาติชั่วคนนี้เป็นเวลาหลายชั่วโมงจนมันอ่ะเอาสะใจมันว่าเอามันเพลียว่าอะไรอย่างเงี้ยนับตั้งแต่ณวินาทีนั้นอ่ะมันทำให้คาร่าเนี่ยตกนรกทั้งเป็นเหมือนกับไม่รู้สิการโดนข่มขืนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ชายก็ตามอ่ะมึงลองคิดดูดิถ้ามึงโดนกระเทยเนี่ยสามสี่คนลุมข่มขืนมึงอ่ะมึงจะชอบหรือเปล่าเหมือนกันผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันแล้วมึงจะทำเขาทำไมพูดละขึ้นเนี่ยกูขึ้นเลยนะเนี่ยกูขึ้นเลยพอมันเสร็จสับภารกิจอะไรของมันแล้วเนี่ยมันก็ไปเปิดทีวีดูนะครับคือไม่ได้ดูซีรีส์หรือว่าดูละครอะไรอย่างนี้นะมันเปิดไปดูข่าวว่ามีข่าวของคาร่าเนี่ยหายตัวไปหรือเปล่าหรือว่าผู้ปกครองของคาร่าเนี่ยแจ้งความหรือไม่แต่มันไม่มีหรอกครับเพราะว่าคาร่าเนี่ยหายไปประมาณแปดชั่วโมงด้วยซ้ำมันยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันเลยไม่สามารถแจ้งความได้นั่นเองมันอะพูดออกมาว่าว้าแย่จังเลยนะดูสิคาร่าไม่มีใครคิดถึงเธอเลยอ่ะมึงข่มขืนเขาไม่พอมึงยังมาพูดแบบนี้ทำให้เธอเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจอีกต่างหากไอไอไอ ไอไอ แล้วก็ยังพูดกับคาร่าว่าเอาเธอเอาเธอยังไงก็ช่างอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวฉันก็จะปล่อยเธอไปโดยเธอเนี่ยจะมีตัวเลือกสองทางว่าเธอจะยอมอยู่เงียบๆเฉยๆไปแล้วก็ให้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกับฝันร้ายหรือว่าเหมือนกับละเมอเพ้อฝันอะไรไปต่างๆนานาหรือว่าเธอเนี่ยจะไปแจ้งตำรวจให้ทุกคนหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยได้รู้กันว่าเธอถูกข่มขืนมาหรือว่าเธอเคยถูกข่มขืนอะไรอย่างนี้เธอก็เลือกเอาแล้วกันนะพูดได้นะมึงอ่ะพอถึงเวลาเข้านอนเนี่ยไอชาติชั่วคนนี้เนี่ยก็ให้คาร่าสูบกัญชาแล้วก็ให้กินยานอนหลับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คาร่าเนี่ยไม่มีแรงหรือว่าให้หลับปุ๋ยไปจะได้ไม่ต้องมาคิดหนีหรือว่าทำการหนีอะไรตอนที่มันหลับนะนะและมันอ่ะก็เอาเชือกมาผูกขาเตียงแล้วก็เอาขาขวาของคาร่าเนี่ยผูกติดไว้กับขาเตียงอีกข้างหนึ่งประมาณนี้แล้วก็มันเนี่ยจะนอนข้างๆคาร่าก็คือนอนบนเตียงนั่นแหละพอรุ่งสางคาร่าตื่นขึ้นมาคาร่าเนี่ยสังเกตว่าไอชาติชั่วคนนี้เนี่ยมันหลับอยู่คาร่าตัดสินใจได้เลยว่าวินาทีนี้เป็นวินาทีที่กูต้องหนีเป็นวินาทีที่กูจะทำยังไงก็ได้ให้กูเนี่ยออกไปจากที่นี่ให้ได้เพราะว่ากูจะไม่มีโอกาสแล้วกูไม่รู้ว่ามันจะเอากูไปทำอะไรมันไม่มีทางที่จะปล่อยกูไปหรือว่าปล่อยกูแบบมีชีวิตอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะฆ่ากูแน่นอนคาร่าคิดอย่างนั้นนะคาร่าเนี่ยพยายามเอามือเนี่ยคลายน็อตอุปกรณ์ที่คล้องกุญแจมือไว้คือเอางี้มันเนี่ยใส่กุญแจมือคาร่ามันจะมีตัวน็อตที่ล็อกเอาไว้อยู่คาร่าเนี่ยพยายามเอามือหมุนน็อตแต่ไม่สำเร็จคาร่าเนี่ยก็เลยตัดสินใจเอามือขันหาเข้าตัวเองพอนึกออกไหมโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราโดนใส่กุญแจมือเนี่ยเราจะหันมือออกหาตัวเองแต่คาร่าเนี่ยหันมือเข้าหาตัวเองเพื่อที่จะให้เอาปากเนี่ยคลายน็อตผลปรากฏว่าได้เว้ยพอน็อตหลุดแล้วเนี่ยแต่กุญแจมือยังโดนใส่อยู่นะคาร่าเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปแก้มัดเชือกพอเชือกหลุดแล้วเนี่ยคาร่าก็ มองดูไอ้ชาติชั่วว่ามันยังหลับอยู่หรือเปล่า มันยังหลับอยู่เว้ยหลับเป็นตายเลยไอ้เวรนี่นะไอ้หลับนี่นะคาร่าก็ย่องย่องไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็ย่องย่องไปที่หน้าประตูของอพาร์ตเมนต์ซึ่งประตูของอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันเป็นประตูเลื่อนและมีหนำซ้ำเนี่ยประตูเลื่อนของอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันจะไปติดกับประตูตู้เสื้อโค้ทที่เป็นเหล็กซาร่าคิดเลยว่าถ้ากูเนี่ยเปิดประตูอพาร์ตเมนต์ออกมันจะไปกระทบประตูเหล็กแล้วมันจะเสียงดังแล้วไอ้ชาติชั่วเนี่ยมันจะตื่นแล้วกูจะโดนคาร่าเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่ามันก็ไม่ได้ยากนี่หว่ากูก็เปิดประตูตู้เสื้อโค้ทก่อนที่เป็นเหล็กอ่ะกูก็เปิดมันก่อนโดยใช้มืออีกข้างนึงและเอามืออีกข้างนึงเนี่ยเปิดประตูอพาร์ตเมนต์ก็จบแล้วพอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บคาร่าก็รีบวิ่งแจ้นออกไปข้างนอกเลยวิ่งออกไปที่ลานจอดรถก่อนเพื่อที่จะไปดูว่ามีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าซึ่งก็มีผู้ชายสองคนน่ะขับรถมาพอดีคาร่าเนี่ยก็รีบเข้าไปขวางทันทีแล้วก็บอกเรื่องราวต่างๆที่เธอเนี่ยเจอมาซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะอะไรวะคาร่าเนี่ยก็สติดีเหมือนเดิมแล้วก็ฉลาดพอสมควรนะผมต้องชมเธอตรงนี้เลยว่าคาร่าเนี่ยบอกกับผู้ชายสองคนที่มาช่วยเธอบอกว่าให้จำอพาร์ตเมนต์ที่เธอเนี่ยวิ่งออกมาให้หน่อยอพาร์ตเมนต์นี้นะที่ไอชาติชั่วเนี่ยมันหลับอยู่เดี๋ยวกูจะมาเอาคืนเดี๋ยวกูจะไปแจ้งตำรวจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้งสองคนนี้ก็โอเคจำกันไว้แล้วก็พาคาร่าเนี่ยไปส่งตำรวจอะไรเงี้ยคาร่าก็เล่าให้กับตำรวจฟังซึ่งตำรวจเนี่ยไม่เชื่อเพราะว่ามันดูเหมือนหนังมันดูเหมือนละครที่คาร่าจำมาอะไรอย่างเงี้ยคาร่าก็เลยบอกงั้นมึงโทรหาแม่กูดิตำรวจก็โทรหาแม่ของคาร่าผลปรากฏว่าแม่ของคาร่าเนี่ยบอกว่าคาร่าเนี่ยหายตัวไปซึ่งมันก็ปะติดปะต่อได้ว่าเออมันก็น่าจะจริงนะที่คาร่าเนี่ยบอกว่าเธอโดนลักพาตัวอย่างงู้นอย่างนี้อะไรทำนองนั้นซึ่งในนะตอนที่คาร่าน่ะคุยกับตำรวจอยู่เนี่ยคาร่ายังโดนใส่กุญแจมืออยู่เลยพอคาร่าเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเสร็จคาร่าเนี่ยก็เลยพาตำรวจไปลากคอไอ้ชาติชั่วน่ะมาเข้าคุกเข้าตารางให้ได้แต่ฟ้าเข้าข้างไอ้ชาติชั่วหรือว่ายังไงก็ตามไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งคาร่าแล้วก็ชายสองคนที่ช่วยคาร่าไว้เนี่ยไม่มีใครจำอพาร์ตเมนต์ของไอ้ชาติชั่วได้เลยแม้แต่คนเดียวก็พอคิดคร่าวๆได้ว่าณช่วงวินาทีนั้นน่ะมันคือช่วงที่ทั้งสามคนนี้เนี่ยตกอกตกใจพอสมควรนะครับก็เลยทำตัวไม่ถูกพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจที่คอยหาข้อมูลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตำรวจเนี่ยก็ไปหาผู้จัดการของอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในละแวกนั้นนะนะว่ามีผู้ชายสูงประมาณนี้อย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรแล้วจู่ๆเนี่ยคาร่าก็เลยนึกออกขึ้นว่าไออพาร์ตเมนต์ที่ไอชาติชั่วมันอยู่เนี่ยมันจะมีแปรงหวีผมอยู่อันนึงที่มันจะมีเส้นผมสีแดงเนี่ยติดอยู่นั่นเป็นหลักฐานชี้ชัดได้ว่าไอคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกับไอชาติชั่วหรือว่าไอชาติชั่วเนี่ยมันจะต้องมีผมสีแดงอยู่แน่นอนตำรวจเนี่ยก็เลยถามกับผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ผู้จัดการอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็เลยอ๋อทันทีว่าอ๋อมันมีอยู่ห้องนึงผมสีแดงเดี๋ยวพาไปดูซึ่งข้อมูลของลูกบ้านคนนี้เนี่ยผู้หญิงเนี่ยผมสีแดงแล้วก็อยู่กับสามีที่ชื่อว่าริชาร์ดแต่ตำรวจไปถึงเนี่ยริชาร์ดไม่อยู่แล้วล่ะตำรวจเนี่ยก็ สืบหาข้อมูลอะไรต่างๆนานาก็พบว่าไอ้ริชาร์ดคนนี้เนี่ยมันหลบหนีตำรวจอยู่ตลอดเวลาก็คือมันไม่ให้ตำรวจเนี่ยจับกลิ่นมันได้เลยแม้แต่นิดเดียวตำรวจเนี่ยมั่นอกมั่นใจว่าไอ้ริชาร์ดคนนี้เนี่ยเป็นคนทำคาร่าแน่นอนเพราะว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยเมียของมันแล้วก็แม่ของเมียเนี่ยไปเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์ไอชาติชั่วเนี่ยมันก็เลยอาศัยจังหวะช่วงนี้นี่แหละก่อเหตุนั่นเองและน้องสาวของมันเนี่ยก็บอกกับตำรวจว่าไอชาติชั่วคนนี้เนี่ยโทรหาตัวเองเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้มันน่ะบอกกับน้องสาวว่ามันอยู่โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งที่ห่างออกไปเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ไมล์ตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจที่โรงแรมดังกล่าวผลปรากฏว่าไอริชาร์ดคนนี้เนี่ยมันเก็บข้าวของแล้วออกไปแล้วคราวนี้แหละครับก็คือริชาร์ดเนี่ยโดนตามล่าตลอดตำรวจเนี่ยตามล่าจนถึงที่สุดทั้งรูปพรรณสันฐานรถยนต์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์โอ้โหหลักฐานครบอ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยตำรวจก็ไปเจอมันกำลังขับรถอยู่ในรัฐฟลอริดาไอริชาร์ดหรือว่าไอชาติชั่วคนนี้เนี่ยไม่ยอมจอดรถแล้วก็รู้สึกว่าไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เลยทำการไล่ล่ามันจนถึงที่สุดจนมันเนี่ยไปไหนไม่ได้ละมันก็เลยลงมาจากรถแล้วก็เอาปืนเนี่ยกรอกปากยิงตัวเองเสียชีวิตโดยทันทีตำรวจเนี่ยก็เลยเข้าไปตรวจอพาร์ตเมนต์ของมันผลปรากฏว่าตำรวจเนี่ยพบกล่องใบหนึ่งที่มีสมุดโน้ตและข่าวจากนิตยสารที่แปะเอาไว้ข่าวดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องของสองพี่น้องที่เคยหายตัวไปจากสนามหญ้าหน้าบ้านของตัวเองและกลายเป็นศพในเวลาต่อมาตำรวจเนี่ยก็คิดปฏิปต่อกันว่าเอ๊คดีของคาร่าเนี่ยก็คล้ายๆของสองพี่น้องเหมือนกันนะตำรวจเนี่ยก็เลยไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมสองพี่น้องที่ว่าเนี่ยนั่นก็คือคริสตินแล้วก็คาติอายุสิบห้าแล้วก็สิบสองปีถูกลักพาตัวหายไปจากสนามหน้าบ้านของตัวเองคือหน้าบ้านกูเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยนะทุกวันนี้นะจากนั้นน่ะก็ถูกพบศพในแม่น้ำในห้าวันต่อมาที่หายตัวไปตำรวจเนี่ยก็เจอรอยนิ้วมือของคริสตินอยู่ในกระโปรงรถของไอชาติชั่วริชาร์ดนั่นแหละอีกคนนึงนั่นก็คือโซเฟียอายุสิบหกโดนลักพาตัวจากหน้าบ้านของตัวเองเหมือนเดิมคดีเดิมๆแล้วก็เป็นศพเนี่ยหนึ่งเดือนต่อมาทั้งสามคดีบวกกับคาร่าไปอีกเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยและตำรวจเนี่ยก็มารู้ทีหลังว่าไอริชาร์ดหรือว่าไอชาติชั่วคนนี้เนี่ยไม่ได้คิดจะเอาคาร่าหรือว่าจะลักพาตัวคาร่าตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแต่มันอ่ะมุ่งเป้าไปอีกผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ในละแวกเดียวกันแต่ทว่ามันขับรถวนไปวนมาหลายรอบแล้วล่ะแต่มันไม่เจอผู้หญิงคนนี้แต่มันดันไปเจอคาร่ายืนรดน้ำต้นไม้อยู่มันก็เลยตัดสินใจว่าเออกูไม่ได้อีกคนนึงกูเอาอีกคนนึงก็ได้วะมันยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านกูเอาคนนี้แหละอะไรทำนองนี้แหละครับคาร่าเนี่ยหวังมาโดยตลอดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะจับริชาร์ดได้แต่ทว่าไอ้ริชาร์ดคนนี้เนี่ยก็ฆ่าตัวตายต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่อีกต่างหากคาร่าเนี่ยหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยกูจะได้กลับมาเจอไอ้ชาติชั่วอีกครั้งหนึ่งในฐานะเหยื่อและผู้ต้องหาและก็จะมองหน้ามันว่ามึงทำกูทำไมกูไปทำอะไรให้มึงกูไปเยี่ยวหน้าบ้านมึงเหรอส่วนชีวิตของเธอหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ดำเนินตามไปปกติเหมือนกับคนทั่วไปแหละครับเธอเนี่ยได้สอบเป็นตำรวจด้วยนะก็คือทำในสิ่งที่รักได้ทำในสิ่งที่หวังเอาไว้ก็โอเคยินดีด้วยนะครับปรบมือ ชีวิตของเธอเนี่ยก็ดูมีความสุขดีนะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ตัวเองได้พบได้เจอเนี่ยมันน่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับคนหลายคนว่าหน้าบ้านของกูเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไปนะครับอย่าว่าแต่หน้าบ้านเลยในบ้านของตัวเองที่มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยเสมอไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนั่นก็คือสติสตังกับเนื้อกับตัวนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามสติสตังเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ก็ว่าได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับถ้าวันนั้นคาร่าเนี่ยไม่ตัดสินใจออกมาจากอพาร์ตเมนต์ไอชาติชั่วคาร่าเนี่ยตายแน่นอนมันเนี่ยไม่ปล่อยให้คาร่าเนี่ยเดินมาโด่งเด่งโด่งเด่งบนกลางถนนหรอกล่ะครับหรือว่าให้คาร่าเนี่ยใช้ชีวิตปกติหรอกล่ะครับเพราะว่ามันรู้ว่าคาร่าเนี่ยจะไปแจ้งตำรวจและมันก็อยากจะใช้ชีวิตต่อไปอะไรทำนองนั้นแหละครับนอกจากที่คาร่าเนี่ยจะช่วยเหลือตัวเองแล้วคาร่าเนี่ยยังช่วยเหลือเหยื่อคนอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกนะครับเพราะว่าถ้าไม่เกิดกับคาร่ามันก็ไปเกิดกับคนอื่นอีกถ้าคาร่าไม่แจ้งตำรวจถ้าคาร่าไม่หนีออกมามันก็จะไปทำกับคนอื่นคนอื่นก็จะตายเพิ่มอะไรทำนองนี้แหละครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคาร่านะครับผู้ซึ่งเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันหรือว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาก่อนนะครับที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยก็คืออยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆหนูๆหรือว่าผู้ปกครองทั้งหลายนะครับที่ออกจากบ้านไปแล้วทิ้งผู้หญิงเอาไว้อยู่ตามลำพังหรือว่าอยู่กันสองคนเนี่ยควรจะฝากเพื่อนบ้านไว้ให้ดูแลหรือว่าให้ลูกของเราเนี่ยไปอยู่กับเพื่อนบ้านหาเพื่อนบ้านที่ไว้ใจได้แล้วก็ฝากลูกฝากหลานเอาไว้นะครับตอนที่ตัวเองเนี่ยไปทำธุระข้างนอกอะไรทำนองนั้นหรือถ้าไม่มีเพื่อนบ้านจริงๆหรือว่าเพื่อนบ้านไม่อยู่จริงๆเนี่ยก็พยายามโทรหาลูกเป็นระยะระยะไปว่าในณตอนนี้เนี่ยลูกกำลังทำอะไรเจอกับใครคุยกับใครอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นความอุ่นใจให้กับลูกแล้วก็ตัวเองด้วยหรือบางทีก็ให้คำแนะนำกับลูกกับหลานว่าถ้าเจอใครที่แปลกหน้าเนี่ยก็คอยระมัดระวังเอาไว้อย่าไว้ใจทางจะวางใจใครเพราะว่าผมไม่อยากเห็นใครเนี่ยตกเป็นเหยื่อของคนร้ายอีกเพราะว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันจ้องจะทำไม่ดีอยู่ตลอดเวลาและผมเนี่ยก็รู้สึกว่าการข่มขืนผู้หญิงเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่สมควรจะทำอ่ะกูไม่ได้โลกสวยอะไรหรอกแต่กูแค่ไม่ชอบในสิ่งที่สุภาพบุรุษอย่างเราเนี่ยไปทำกับเพศแม่อย่างนั้นแหละครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับใครเนี่ยที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปถ้าอยากให้ผมทำเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ